สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาสอนวิธีก๋านใจ๊ coin.co.th นะเจ้า เอามาเติมเงินเข้าไปใน AirPay หมายความว่าเฮามีเงินบิตคอยน์ แล้วเฮาก็จะเติมเงินบิตคอยน์เข้าไปใน AirPay ต๋อนนี้นะเจ้า เฮาจะมาดู AirPay เป๋นจาใดนะเจ้า จะอธิบายหื้อฟังคร่าวๆ บ่อธิบายทั้งหมด จะข้ามขั้นต๋อนตี้มันยากๆ ไป แล้วก็ขั้นต๋อนก๋านสมัครเนี่ย ก็จะบ่สอน เพราะว่ามันบ่ยากเต้าใดนะเจ้า แค่เฮาโหลดแอปตั๋วนี้ แล้วก็ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรหื้อเรียบร้อย พอมี AirPay ได้นะเจ้า เฮาก็จะสามารถทำอะหยังได้พ่อง ก็จะสามารถจ่ายบิล เติมเงิน ซื้อตั๋วหนัง เติมเกม เติมเกมนะเจ้า ช่วงนี้ก็เกมการีน่านะเจ้า ก่ำลังฮิตเลย แล้วก็บัตรเงินสด ทรูมูฟ บัตรวันทูคอล ชำระบิล โอนเงิน ตั๋วรถเรือ สวนน้ำ วงใน บริจาค แอร์เพย์เคาน์เตอร์ แล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินเจ้า ก็ถือว่าเยียะได้หลายอย่าง ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเลยนะเจ้า ในแอปนี้นะเจ้า โอเค ต๋อนนี้เฮาจะมาดู AirPay กั๋นนะเจ้า ใจ๊เบอร์โทรลงทะเบียน เฮาก็ไปลงทะเบียนหื้อเรียบร้อย แล้วก็ยืนยันตั๋วตน ใส่รหัสอะหยังหื้อเรียบร้อย บ่ได้ยากอะหยังเลยนะเจ้า พอลงทะเบียนแล้ว เฮาก็จะมีเบอร์โทรของเฮาเอาไปลงทะเบียนไว้ เฮาก็จ๋ำเบอร์นั้นไว้ เสร็จแล้วเฮาก็เข้าไปตี้เว็บ coin.co.th กั๋นเลยนะเจ้า coin.co.th นะเจ้า ท่านใดตี้ยังบ่เกยใจ๊ บ่เกยสมัคร ก็จะมีลิงก์สมัครอยู่ตังลุ่มนะเจ้า ท่านที่มีรายได้จากบิตคอยน์ อาจจะเป๋นก๋านเทรดหรือรายได้จากทางอื่นๆ เช่น ก๋านขุด หรือจากเว็บลงทุนอื่นๆ ท่านก็สามารถแลกไปเป๋นเงินบาทในเว็บนี้ได้เลยนะเจ้า โดยก๋านเติมเงินบิตคอยน์ไปเป๋นเงินบาทเนี่ย เติม AirPay เฮาจะบ่เสียค่าธรรมเนียม แต่เฮาจะเสียอัตราแลกเปลี่ยนแหน้อย แต่จะบ่เสียค่าธรรมเนียม โอเค ต๋อนนี้นะเจ้า เฮาก็จะมาดูใน coin.co.th นะเจ้า ในหน้านี้นะเจ้า เฮาก็จะมีเงินอยู่ประมาณนึ่งเนาะ ลองเลื่อนดูตังลุ่มก็ได้ ลอง ใผตี้มีก็ลองเลื่อนไปดูรายละเอียดตังด้านลุ่มได้เลยนะเจ้า ก็รอกำเดียวเนาะ วิธีก๋านเติมก็คือเข้าไปตี้ Cash Out นะเจ้า ในหน้านี้นะเจ้า Cash Out เนี่ย ก็จะมีตั๋วเลือกหื้อเฮาหลายตั๋วนะเจ้า ก็เลื่อนลงไปตังลุ่มดู เฮาก็เลือกตั๋วตี้เฮาจะใจ๊งาน เลื่อนลงมาตี้ Mobile Money นะเจ้า พอมาเถิงหน้าเนี่ย เฮาก็กดเลือก มันก็จะมีหลายตั๋วหื้อเฮาเลือกนะเจ้า ก็จะมี AirPay mPay My by Cash นะคะเจ้า แต่เฮาน่ะจะเลือก AirPay นะเจ้า ตั๋วแรกเลยนะเจ้า AirPay เนี่ย เปิ้นก็จะบอกว่าสามารถรับเงินสูงสุด 10,000 นะเจ้า โดยบ่มีค่าธรรมเนียม ก็คือว่าบ่เสียค่าธรรมเนียมนะเจ้า เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดทำรายการต่อไปตี้ Next Step นะเจ้า แต่ต๋อนนี้นะคะ นะ มันดึกแล้วเนาะ เลยเวลาตี้เปิ้นเยียะก๋านมาละ คือเวลาทำก๋านเนี่ย เปิ้นจะทำก๋านตี้ 10 โมงเจ๊าเถิง 6 โมงเย็น แต่ต๋อนเนี่ยก็สามารถกดสั่งไปก่อนได้ แล้วก็กด Next Step นะเจ้า แล้วก็ใส่เงินตี้เฮาต้องก๋านจะเติมลงเข้าไปใน AirPay อันนี้น่ะ ก็จะเติม 170 บาทนะเจ้า แล้วเฮาก็กด Next Step นะเจ้า 170 บาท เสร็จแล้วก็กด Next Step นะเจ้า แล้วเฮาก็ใส่เบอร์โทรของ AirPay ตี้เฮาต้องก๋าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เฮาก็กด Complete Payment นะเจ้า หลังจากนั้นก็กด Pay เจ้า เต้าอี้ก็เป๋นอันว่าเฮาจ่ายละ หลังจากเฮากด Pay แล้วก็แค่รอหื้อมันเถิงเวลาทำก๋านของเปิ้น แล้วก็รออีกประมาณแหมชั่วโมง เขาเถิงจะเติมเงินเข้า AirPay หื้อ ก็เป๋นอันว่าเสร็จพิธี ท่านที่มีรายได้จากก๋านเทรด รายได้จากก๋านขุด หรือมีรายได้จากก๋านลงทุนในเว็บอื่นๆ ก็สามารถตี้จะเติมเงินเข้าไปใน AirPay เข้าโดยตรงจาก coin.co.th นะเจ้า ก็ถือว่าคุ้มขนาดเลย บ่ต้องไปอ้อมธนาคารแหม อันนี้เนี่ยมันจะเข้าหื้อเฮาทีเดียวเลย ถือว่าประหยัดเวลาของเฮาขนาด แล้วก็คนตี้ชอบเล่นเกม ตั๋วนี้ก็จ่ายได้สะดวก หรือคนตี้ทำคอมพิวเตอร์ ร้านเกม หรือบริการเติมเงินต่างๆ นะเจ้า ก็สามารถเข้ามาใจ๊ตั๋วนี้ได้เลยนะเจ้า สะดวกมากเลยเจ้า ขอบพระคุณตี้ฮับชมนะเจ้า ใผอยากจะสนับสนุน จะโอนเงินมาหื้อก็ได้ หรือกดโฆษณา กดไลก์ กดแชร์ ก็ยินดีนักๆ นะเจ้า ขอบพระคุณตี้ฮับชมเจ้า ขอบคุณเจ้า